สวัสดีครับผม นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาเห็น ตอนนี้อยู่ ที่ดอยตุงแม่ฟ้าหลวงครับ พอดีเลย เห็นโคกกับสากของแม่ค้าเพิ่นเป็นตาแซ่บครับผมสิซิมส้มตำดอยตุง
ผมได้นี่อันได้จานผมเลยอยากให้แม่ค้าตำใส่ผม
เจิมเล่นบ่
เจิมเลยเจิมจานนะ
เจิมจานเพิ่นอ้างจานเพิ่น สิไปใส่หยังก็
ใบละแพงนี่นี่
ใบละแพงนะ นี่ครับแบบผม
จานบ่หอนเฮือนยามมันแตกเลย
ผมสั่งแบบรสเผ็ดเลยครับ มาซิมได้ครับผมอยู่ทางเขานี่ละวัดจอดรถ ถ้าใครมาแวะที่พระตำหนักดอยตุงหรือว่ามาเที่ยวทางนี้ครับ
อันนี้อะไรครับ
หมูยอครับ
หมูยอทางเหนือได้นี่
โอ้ย
บ้องละ20 บาทจ้า
พี่ไอหั่นบางๆใส่จานผมหน่อยครับ
บื้อ
ต้องใส่จานผมด้วย จานเขาด้วย
เดี๋ยวกินลูกชิ้นเอาเลือก
เอาเลยชิ้นนี้กลาง อุ่นอีกรอบไหมครับ
อุ่นได้ครับ
ไม่อุ่นหรอกครับ
อุ่นรสจะเข้า
ถ้าอุ่นจะอร่อยกว่านะคะ
เออเอาอุ่นให้ผม
ครับครึ่งหนึ่งอุ่นครึ่งหนึ่งไม่อุ่นก็ได้ครับ
หลายใจนะมาหลายคน
อืมกับบิ๊ก
อุ่นจะแซ่บ
อันนี้มันจะศูนย์ห่อนเนาะ
อืม
ครับ
ปีก20จ้า
พี่อุ่นไปเลยผมเบาหยอกครับ หยอกก็ขาได้ไปเสร็จทำไมเพื่อน
อืม นี่แหละครับรถแบบมาหลายขนาดเป็นบัสธรรมดานะครับ ไม่ใช่บัสหยุดเด้นี่รถหลายครับคน มาดูสวนแม่ฟ้าหลวงแล้วก็พระตำหนักดอยตุงครับผม นะครับคุณนะ เดินเข้าไปสักหน่อย แต่เราต้องจอดรถอยู่ที่นี่ครับ สวนแม่ฟ้าหลวง ยังไงเรารถจอดเราอยู่นี่ นี่ครับผมได้ เนื้อใส่ วิกกี้แล้ว
บ่
เพราะว่า
ว่าสิไปเชื่อมสมน้ำโคกเลยตอนนี้
บอ <laughs>
นี่จังยังบ่รับตัวนี้
อุ้ยนี่ครับ โอ้โหพอดีสวงเลยครับขับรถ
มึงอยากเขามึงบ่
บ่ได้อยากแต่กูอยากเสียสละ อยากความเสียสละ
เออ
บ่อยากหรอกเหนื่อย
เอาไหม เริ่มเลยครับผม
มา
ลำแตะๆอยู่บ่
กินให้มันสวงแก่ง่วงกันนะ
มันสิเจ้ามันสิเพชรตืมมัน
นี่แหละ
จานแซ่บด้วยนี่จานแซ่บด้วยนี่
ตำหุ่งว่าแซ่บบ่
จานแซ่บ
อืม
มา
ฮึบมันละครับ
อื้อหือ
ครับ
ซื้อหมอกก่อน
เผ็ดสะใจครับ
ลำแตะๆอันนี้คือลูกหัวใจปะ
อืม อืมหั่นลงมาเป็นลูก
เขาชิมของอันเอียงก็
นี่ไง
อืม
ทางเหนือเนาะ
ทางเหนือ
แหนม
ฮ้อนโอ้ เผ็ดขนาด
คือจังลูกชิ้นน่ะ
ถึงใจเบาเนี่ย
นั่นละ
คือหยังก่อนคือลูกชิ้นหยัง
เอา จัดไปครับ
สั่งเผ็ดๆตัวนี้โอ้ยให้ติดใจขนาด
แม่นเลย
บ่จ้า เผ็ดบ่
นี่แหละครับ
ได้การครับผม
ชอบเป็นสิ่งนะครับ
มึงสั่งเผ็ดๆส่วนกูกินเผ็ดบ่ได้บัดทีนี้
นี่ละ
แถมกูกินแล้วกูต้องมาล้างจานอีก
ยังบ่มีเงินจ่ายบ่
เยี่ยมครับผม เผ็ดเด้อหนึ่ง
แซ่บ อันปูไหมยำมันจักบาทเนี่ยปูภูเขาหน่อยมันปูเอี้ยนบ่ อันขาจังสิปูภูเขา ปูดองไหมยำจักบาทนะ
นี่เหรอเออมาเห็นขาปูแล้ว
ปูเอี้ยนนี่เบา
มันปูเอ็นอยู่ไว้
ปูภูเขาเอิ้นปูเอี้ยนมัน
น่าจะปูทะเลหรือเปล่า มา
รู้ถามไหมค่ะ
ไปเจ้าปูทะเลมาเฮ็ด แซ่บปะ เจ้าปูเขาแซ่บปะ หอมปะ
อยากกินนิดหน่อย
ปูทะเล
แนวหมักครับผม
โอ้เด็ดอ่ะ
บ่ได้ล้างก็ถือไปน้ำเด้อ
แล้วผมสิล้างกินฟ้ากินได้ผมสิล้างถ้วย ผมอยากล้างถ้วย รู้ว่าสั่งเผ็ดๆเนี่ยบ่ให้เฮาถ้วยใส่มาเลยนี่ <laughs> ลืมมาฟังอะนะ
ก็ไปล้างน้ำก่อนก็ได้ตัวหันชิมดีกว่า
ไม่เขาบ่ดูดให้กินบ่กินเด้
เอามาก่อน
โอ้ครับครับเดี๋ยวทีเดียว
คลิปนี้ก็ลง2แพลตฟอร์มป่ะเบามีทางแฟนเพจ แล้วก็ YouTube ป่ะ
แต่ละที่ไป
นั่งหาได้หาที่ครับ บรรยากาศทางร้านเนาะ โอ้พันกินเบิดอีหลีตัวนี้
ลองเบิ่งครับ
ลำแจ๊ะๆตัวนี้
แนวหมักเนาะยังบ่
โอ้ครับ
เผ็ดสะใจ
หมูยอเขากับหมูยอครับ
เข้ากันพอดีพอดีเป็นตำหมูยอพอดี ในลูกสาวแซ่บปะ กินเผ็ดได้ปะ
ดูเทปทอดไม่นั่น ดูเทปปลาที่เขาอ่ะ
ที่เผาบ่มี ดูใส่ซอสมันก็ได้ดอก สดกิน
เดี๋ยวมักอยู่แล้วครับได้กระเบิด
โอ้ย โอ้บ่น่าเปิดซิ่งโดยจานของผมเลย
ครับ รู้แล้ว
กินแล้วต้องไปล้างถ้วยล้างจาน
น้ำเย็นๆอีกหนึ่งขวด
มันเย็นอีกให้ใช้เบิดขวดเลยดอกเดียว ช่วง เมื่อคืนพากัน หนักไปยังไงยัง มันสองขวดยังอยู่ก็หนักแล้วเนาะ
เดี๋ยวเรานอนอีก นอนดีขนาดครับสาวเดียวเลย
ยาวเลยมา แต่บ่มีคนมาปลุกเขาก็บ่ตื่นเลย
มาปลุก
ตื่นมาพอดีได้บรรยากาศ
เมื่อ
นังสวงจวด
ไปสั่งวะ
เฮ้ยกับผู้มักอยู่แล้วเนาะ <laughs> บ่ผมเอาจนเบิดเด้อ
ตอนกินมันบ่เผ็ดดอกแต่ว่าตอนเช้ากินดี
แซ่บบ่แซ่บครับผมเบิดอันแหละ
<laughs> สดเท่าน้ำ
อยากบอกเลยว่าซื่นใจเลยครับผม
ดีสุดตรงดี
ยิ้มแล้วบ่ครับเดี๋ยวผมสิ
เดี๋ยว
ล้างถ้วยเด้อ
เดี๋ยวจะไปเบิ้งไอ้ไม้ล่างถ้วยครับผม
กินบ่มีเงินจ่ายเพิ่นก็ต้องไปล้างถ้วยเด้
บ้าบ่คุ้มเด้อ เบิดหลายบาทเด้อนี่
เออ
แซ่บแซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ไอ้ไม้เพิ่นบ่มีอัน เงินจ่ายบ่ครับนี่ค่าเนี่ย
ครับผม
มันสิล้างแบบ สดใหม่เหมือนเดิม นี่แหละครับ แวะซิมได้ครับ เพราะว่าผมเดินไปเข้าไปข้างในมันจะเห็นร้านเดียวเนี่ยร้านส้มตำแม่นบ่
เดี๋ยวต้องล้างถ้วยเด้
คือมารยาทดีใช่ปะ
งามเหมือนเดิมลำแท้
<laughs> โอ้เริ่มแสบแล้วครับบัดที่นี่ สุดยอดเลย ส้มตำครับรายการ เดี๋ยว รายการแล้วครับ ครับเดินทางไปเรื่อยครับผม ทีนี้โอเคแล้ว นะครับรถจอดอยู่นี่ละ ดีมีแห้งฝากติดตามทั้ง เฟซบุ๊กด้วยนะครับเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube เหมือนเดิมเลยครับติดตามไปเรื่อยเด้อเดี๋ยวครับ มาเที่ยวบ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวกับบ้านสินะครับแต่บ่ได้ทีมงานหันมานำ เพิ่นก็ บ่ได้ ต่างคนต่างมีเวียกมีงานครับผมสวัสดีครับ